สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bell อะไร สามสิบเก้า นะคะ วันนี้นะคะเบลก็อยู่กับเจ้า All New Yaris Cross ค่ะ เพิ่งเปิดสดๆ ใหม่ๆ เมื่อวันที่ ห้า ตุลานี้เองค่ะ ยังไงนะคะเบลก็จะเพื่อไปดูนะคะว่าข้างนอกกับข้างในแล้วเขามีฟังก์ชันอะไรจัดเต็มบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ เจ้า All New Yaris Cross นะคะ มากับสี Dark Turquoise นะคะ และเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า Hybrid ค่ะ ไฟหน้าของเขานะคะ ก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบ Full แอล อี ดี ค่ะ ล้ออัลลอยของเขานะคะ ก็เป็นล้ออัลลอยปัดเงาสีทูโทนขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นบริเวณไฟส่องสว่างบริเวณประตูคู่หน้า Welcome Wrap ค่ะ พร้อมด้วยไฟท้ายของเขานะคะแบบ Full แอล อี ดี เช่นกันค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเจ้า All New Yaris คันนี้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ สปอร์ตมากๆ เหมาะกับทุกคนมากๆเลยค่ะ หลังคาของเขานะคะ ก็มาพร้อมกับหลังคาสีดำนะคะ พร้อมราวหลังคาสีเมทัลลิกนะคะ เสาอากาศแบบครีบฉลามค่ะ รวมไปถึงสปอยเลอร์หลังอีกด้วย และที่สำคัญนะคะ ก็ยังมีกล้องบันทึกภาพด้านหลังรถอีกด้วยค่ะ นี่ตรงนี้ ตอนนี้นะคะเบลก็นั่งอยู่ตรงท้ายรถของเจ้า All New Yaris Cross นะคะ ซึ่งกว้างมากๆค่ะทุกคนเบลเข้าไปนอนได้เลยอะที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นะคะเขายังให้เครื่องยนต์มา หนึ่งจุดห้า Hybrid อีกด้วยค่ะ ประหยัดน้ำมัน ยี่สิบหกจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะคะ ว้าวมากๆ ประหยัดน้ำมันสุดๆไปเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเบลพามาดูนะคะว่าช่องเก็บสัมภาระท้ายรถนะคะ คือกว้างมากๆค่ะ พร้อมกับช่องเก็บของอเนกประสงค์นะคะ ที่เราสามารถเก็บซ่อนของได้ก็คือกว้างมากๆเลยค่ะ พูดได้คำเดียว แล้วอันนี้นะคะก็จะเป็นที่ปิดบังสายตานะคะ เผื่อเรามีของมีค่านะคะ เราก็ปิดไว้ได้นี่ค่ะ ว้าว บอกเลยนะคะว่าพื้นที่เขาให้มาจัดเต็มสุดๆไปเลยค่ะ ประตูท้ายของเขานะคะ ก็เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าค่ะ พร้อมระบบ Kick Activated นะคะ เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูข้างในกันบ้างดีกว่าค่ะ พวงมาลัยของเขานะคะ ก็ให้มาพร้อมกับมัลติฟังก์ชันที่จัดเต็มมากๆเลยค่ะ โอ้โห หน้าจอสัมผัสขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ และรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายอีกด้วย พวงมาลัยของเขานะคะ ก็หุ้มด้วยหนังนะคะ พร้อมด้วยปุ่มฟังก์ชันตกแต่งได้สวยงามมากๆเลยค่ะ จัดเต็มแบบสุดๆไปเลย
Wow!
และตรงนี้นะคะก็เป็นไฟสร้างบรรยากาศ Ambient Light นะคะ สิบสี่ เฉดสีนะคะ และก็มีสาย ยู เอส บี Type A และ Type C นะคะ ด้านหน้า สอง ตำแหน่งนะคะ ระบบปรับอากาศนะคะ ก็เป็นแบบอัตโนมัติค่ะ พร้อมกับระบบกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อีกด้วย แล้วก็ให้เบรกมือไฟฟ้ากับปุ่มโฮมาด้วยนะคะนี่ ตรงนี้นะคะก็เป็นที่วางแก้วน้ำสองตำแหน่งค่ะ ก็คือแบบให้มาจัดเต็มสุดๆไปเลย ต้องขอบอกเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เบลนั่งอยู่บริเวณด้านหลังของคนขับนะคะ บอกเลยว่ามองจากมุมนี้คือกว้างสบายมากๆ ไม่อึดอัดเลยค่ะ มาพร้อมกับ Panoramic Roof นะคะ ให้แบบกว้างๆแบบจัดเต็มเลยนะคะ แบบพร้อมกับมีม่านบังแดดแบบไฟฟ้าอีกด้วยก็คือกว้างสุดๆ แบบโปร่งโล่งสบายมากๆเลยค่ะนี่ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มปรับเปิดไฟแล้วก็ปุ่มปรับ Panoramic Roof ค่ะ ตรงคอนโซลกลางนะคะ ก็มีกล่องเก็บของอีกด้วยก็คือใส่ของได้เยอะอยู่นะคะนี่
Wow!
ให้ดูอีกทีนะคะว่า Panoramic Sunroof ของเขาให้มาจัดเต็มมากๆเลยค่ะ แบบ fix ใช้นะคะ โอ้โหบอกเลยว่าสวยมากๆเลยค่ะ มองจากมุมด้านหลัง ที่บังแดดของเขานะคะ พร้อมกับกระจกนะคะ นี่ก็คือให้กระจกมาแบบดีมากๆเลยค่ะ มีไฟด้วย มีกล้องบันทึกภาพด้านหลังนะคะ ก็ต้องมีกล้องบันทึกภาพด้านหน้าอีกด้วยนะคะ ก็คือตรงนี้นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นบริเวณประตูคนขับนะคะ มีทั้งล็อกรถเปิดกระจก แล้วก็ปิดกระจกค่ะ ล็อกกระจกได้อีกด้วย เบาะคนขับนะคะ ปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ นี่อยากให้ดูนะคะ ก็คือปรับเดินหน้าถอยหลังปรับเบาะเอนก็คือทำได้ทุกอย่างเลยค่ะ ลำโพงของเขานะคะ ก็เป็นลำโพง Pioneer ระดับพรีเมียม หก ตำแหน่งค่ะ ช่องปรับอากาศตอนหลังนะคะ พร้อมกับช่องต่อ ยู เอส บี นะคะ ที่เป็น Type C ทั้งสองตำแหน่งเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่ ให้ความรู้สึกแบบดีมากๆเลยค่ะ แอร์ต้องเย็นแบบทั่วถึงกันทุกคนแน่นอน เบาะของเขานะคะ ปรับด้านหลังแยกแบบพับได้ หกสิบสี่สิบ นะคะ แถมหนังของเขานะคะ ก็ยังนุ่มสบายอีกด้วยนะคะ แบบให้สัมผัสแบบความรู้สึกแบบดีมากๆเลยค่ะ ประตูด้านหลังนะคะ ก็ยังมีช่องใส่น้ำสำหรับคนนั่งหลังอีกด้วย ตรงนี้นะคะก็จะมีช่องใส่ของได้อีก
ทุกคนคะรู้ไหมคะว่าเจ้า All New Yaris Cross นะคะ เขาให้เบาะแบบสีพิเศษเฉพาะประเทศไทยเท่านั้นนะคะ ก็คือสีเทาสลับกระดำนะคะ ที่เบลนั่งอยู่ตรงนี้นี่เองนี่ สีสวยมากทุกคนให้ความแบบหรูหราพูดคำเดียวว่าสุดๆไปเลยค่ะกับเจ้า All New Yaris Cross นะคะ ให้อุปกรณ์ทุกอย่างมาจัดเต็มมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เบล อะไร สามสิบเก้า ด้วยนะคะ ถ้าชอบเจ้าตัว All New Yaris Cross นะคะ ก็ไปดูได้ที่โชว์รูม Toyota ทั่วประเทศค่ะ นี่นะคะ อย่างนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย